ทำเล ถนนชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์ นนทบุรีนะฮะ ค่างวด 6,000 หลังนี้สวยจริงนะฮะสวย คือโทนของเขานะฮะ ให้ความเย็น ไม่ได้ ขาวโบ๊ะนะฮะให้ความ เด่นๆเลยนะฮะอารมณ์แบบสุขุมสุขรุมนะฮะ ครับผม หมู่บ้านลภาวัน8ค่างวด 6,000 บ้านหน้ากว้าง6 เมตรนะครับหน้ากว้าง6 เมตร3 ห้องนอน21 ตารางวานะฮะ ก็โดยความเป็น ค่อนข้างหมู่บ้านใหญ่นะครับหมู่บ้านใหญ่อันนี้จะเป็นบริบทของวัน อาทิตย์นะครับของวันอาทิตย์ก็ ลักษณะ นะครับบริบทหน้าบ้านนะฮะก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะฮะแต่ทุกหลังก็เคารพ <coughs> พื้นที่ ของกันและกันนะครับพื้นที่หน้าบ้านนะฮะก็ นะฮะอันนี้ให้ชมบริบท หน้าบ้านก่อนนะครับหน้าบ้านนะฮะ ไปดูในบ้านกันนะครับ ตัวรั้วนะครับรั้วค่อนข้างสูงเลยนะครับสูง เมตร เกือบเมตร70เลยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้โซนนั่งเล่นหน้าบ้านนะครับมี ปั้มน้ำ แล้วก็ตัวแทงน้ำก็เดี๋ยวรอช่างมาเก็บรายละเอียดนะครับ พวกงานไฟก็จะอยู่ติดเรื่องงานไฟนะนิดหน่อยนะครับแต่ก็อยากให้ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ โซนราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์นะฮะหน้ากว้าง6 เมตร ตัว ข้อดีนะครับข้อดีของ หลังนี้นะฮะจะเน้นฟังก์ชันนะฮะเน้นฟังก์ชันสังเกตนะฮะทางเข้าสามารถเข้าได้หลายทางนะครับมี ตัวทางเข้าหลักนะครับเป็นกระจกแล้วก็ติด ลายลูกฟักให้นะครับแล้วก็มี ประตูสำหรับ เข้าออกบานเล็กนะครับบานเล็กนะฮะก็สามารถเข้าออกบานนี้ได้นะครับเผื่อว่าช่วง ครอบครัวอาจจะคุยกันโซนห้องรับแขกนะครับก็สามารถใช้บานนี้หรือว่าไปจ่ายตลาดมาก็ใช้บานนี้เข้าออกได้เลยนะครับ เข้ามานะครับ ขวามือก็จะเป็น ห้อง service ชั้นเก็บของใต้บันไดนะฮะห้องเก็บของนะครับ อันนี้มุมมอง ที่มองจากตัวประตูบานเล็กออกไปอย่างตัว หน้าบ้านนะครับ น่าอยู่นะครับ มิติของตัวบ้านถือว่าโอ้โห work เลยนะครับ work เลยนะฮะค่างวด6ใบเทานะครับ โซฟาใดๆนะครับแถมให้นะครับเป็นของป้ายแดงนะมีพรมให้ สวยๆเลยนะครับกระจกเขียวตัดแสงนะฮะอันนี้มุมมองที่มองจากตัวห้องรับแขกนะฮะตัวโซฟานะฮะ ผิวผนังเรากรุเป็น ลายไม้ให้นะครับเป็นผิวไม้ให้นะครับแล้วก็ติดเป็นตัว แผ่นลวดลายหินอ่อนให้ตรงนี้อีกนะฮะก็ได้ความ ลักชูนิดๆนะครับลักชูนิดๆนะฮะ มาพาถอยหลังมา อันนี้ก็จะเป็นโซน ทานข้าวได้นะครับหรือว่าอนาคตนะครับถ้าเกิดว่ามีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วยนะครับสามารถกั้นห้องมุมนี้ได้เลยนะครับ3 เมตรคูณ3 เมตรก็ถือว่า ยังไม่คับแคบแออัดนะครับเพราะว่า อีกฝั่งหนึ่งก็จะยังมีในส่วนของโซน โถงห้องรับแขกอีกเยอะเลยนะครับอีกกว้างเลยนะฮะ มาห้องน้ำกว้างมากนะครับ ฝักบัวสุขภัณฑ์ใดๆนะครับ จัดเต็มนะครับจัดเต็มมาอันนี้ครัว ส่วนครัวนะครับเขาต้องครัวตัว L นะฮะ ก็มีช่องแสง กั้นเผื่อทำกับข้าวแล้วก็มีกลิ่นฉุนนะครับก็ กลิ่นก็จะได้ไม่ไปรบกวนในส่วนของตัวห้องโถงนะครับ อันนี้กลับหลังหันนะฮะก็จะเป็นโซนซักล้างนะครับ มีช่อง สำหรับทิ้งน้ำเสียให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปลั๊กสวิตช์ก็เดินมารอเรียบร้อยนะฮะ ไปครับต่อเนื่องไปยังชั้น2กัน21 ตารางวานะฮะ สังเกตตัวพื้นบันไดทางขึ้นนะครับ ค่อนข้างกว้างเลยนะเหยียบสบายๆมั่นคงมากนะครับ ขึ้นมานะครับเราก็จะเจอตัวห้องน้ำก่อนนะครับ อันนี้ห้องน้ำติด rain shower ให้นะครับ ห้องน้ำกว้างนะฮะ อันนี้ตัวห้องนอนด้านหลังนะครับ ห้องนอนห้องที่2และที่3นะครับก็ไซส์3 เมตร เศษคูณ3 เมตรนะครับไซส์เท่ากันนะครับ3 เมตรเศษคูณ3 เมตรนะฮะก็จะมี โถงเชื่อม ระหว่างห้องนอนแต่ละห้องแล้วก็ห้องน้ำนะครับก็กว้างอยู่ที่เมตรครึ่งนะครับ ส่วนห้อง master ห้องสุดท้ายนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอช่างมาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ความกว้างนี่ถือว่าโอ้โห จุกๆเลยนะฮะจุกๆเลยกว้าง6 เมตรนะครับ เรามีช่องแสงกระจกเขียวตรงนี้ให้นะฮะช่องแสงไซส์ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีประตูที่ออกไปตัวระเบียงชั้น2ได้นะฮะเป็นกระจกเขียวแล้วก็ติดลายฟักให้นะครับก็ตอบรับกับตัวประตูโถงชั้นล่างนะฮะที่ทางเข้าของตัวบ้านนะครับอันนี้ก็จะเป็น มุมมอง ที่อยู่ชั้น2จากระเบียงนะครับ ต้นโครงการนะครับต้นโครงการหลังนี้นะฮะอยู่ซอย 4/1 นะครับลภาวัน8 นนทบุรีนะครับโซนใกล้ถนนราชพฤกษ์เชื่อมต่อชัยพฤกษ์ได้ สะดวกสบายเลยนะครับค่างวด6ใบเทานิดๆนะครับหลังนี้จะโอนของรายได้ 15,000 บาทขึ้นไปนะครับ 0627382686 ID Line d.home สวัสดีครับ
I'm crazy over you. I'm crazy over you.